ครับสวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง กับผมนายวิทยวัฒน์บรรยงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ สังกัดโรงเรียนบ้านวังหว้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ในปี 2567 กับผมได้รับมอบหมายให้สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชาการงานอาชีพ การป้องกันทุจริต คอมพิวเตอร์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงบประมาณ สำหรับประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการแปรรูปและการถนอมอาหาร ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning จากผลการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วิชาการงานอาชีพ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่านักเรียนมีคะแนนค่อนข้างต่ำ นักเรียนขาดทักษะทั้งด้านทฤษฎี และทักษะการปฏิบัติเรื่องการแปรรูปและการถนอมอาหาร และจากการสังเกตพฤติกรรมการเรียนในชั้นเรียน พบว่านักเรียนยังขาดทักษะกระบวนการทำงานเป็นทีม และกระบวนการทำงานกลุ่ม กระบวนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งวิชาการงานอาชีพเป็นอีกวิชาหนึ่งที่นักเรียนจะต้องมีทักษะในการเรียนทั้งด้านทฤษฎีและการปฏิบัติ เพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในครอบครัว ชุมชน และสังคมต่อไป นักเรียนควรที่จะนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยเฉพาะในเรื่องการแปรรูปและการถนอมอาหารนั้น ซึ่งเป็นเนื้อหาของชั้นเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 1 พบว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวนักเรียนมาก เพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ในชุมชนบ้านวังหว้าของเรานั้น เป็นพื้นที่เกษตรกรรม มีพืชผักและผลไม้ตามฤดูกาลที่สามารถนำมาแปรรูป เพื่อให้เก็บรักษาได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้นได้ เป็นสิ่งจำเป็นในการดำเนินชีวิตของนักเรียน ช่วยให้ครอบครัวของนักเรียนนั้นประหยัดรายจ่ายได้มาก ครับ ครูผู้สอนจึงได้วิเคราะห์ถึงปัญหาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จึงใช้กระบวนการทำงานแบบโครงงานหรือ Project Based Learning เข้ามาเป็นแนวทางในการจัดกระบวนการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการแปรรูปและการถนอมอาหาร วิชาการงานอาชีพชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ให้สูงขึ้น 2 นะครับ วิธีการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ 2.1 วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางนะครับ และหลักสูตรของโรงเรียนบ้านวังหว้าฉบับปรับปรุงล่าสุด ในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ วิชาการงานอาชีพ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดของเนื้อหา การแปรรูปการถนอมอาหาร บทนี้นะครับเป็นส่วนแรกของภาคเรียนที่ 1 ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จัดทำโครงการโครงสร้างรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้อย่างเหมาะสม แผนการจัดการเรียนรู้ แบบวัดและประเมินผลการเรียนรู้ก่อนเรียนและหลังเรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้กระบวนการโครงงานเป็นฐานการเรียนรู้ โดยใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์ ให้น่าสนใจและเหมาะสมกับผู้เรียนในระดับชั้นนั้น เพื่อให้เกิดความสนใจผู้เรียนอยากเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ กิจกรรมในชั้นเรียนก็จะสนุกสนาน โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่หาได้ตามท้องถิ่นบางอย่างก็มีนะครับ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้ออกแบบไว้ ต่อมาบันทึกผลการสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน แบบบันทึกหลังสอนการตรวจใบงาน แบบฝึกหัดต่างๆ ที่เน้นกระบวนการแก้ปัญหานักเรียน สามารถแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าส่วนใดถ้าเนื้อหายากเกินไปนักเรียนที่แก้ปัญหาไม่ได้ในช่วงที่จัดกิจกรรมนั้น คุณครูต้องทำหน้าที่คอยกระตุ้น คอยบอกคอยแนะนำซักถามส่งเสริมสนับสนุนความคิดของนักเรียนเวลานักเรียนถกกันในกลุ่ม คอยสนับสนุนนักเรียนให้ความรู้เสริมความรู้ในเชิงบวกให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนนั้นตกผลึกในความคิดของตนเอง และสามารถแก้ปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้พยายามกระตุ้นตัวนักเรียน ให้เขากล้าคิดกล้าแสดงออกในกลุ่มของตนเอง ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะครับ ผลการประเมินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการแปรรูปและการถนอมอาหาร บันทึกผลคะแนนในระบบสารสนเทศของโรงเรียนนะครับ ข้อ 3 ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านวังหว้า ที่เรียนในรายวิชาการงานอาชีพ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหรือ KPA ในเรื่องการแปรรูปและการถนอมอาหารสูงขึ้น โดยมีคะแนนการวัดและประเมินผล ความรู้80%ขึ้นไป หรือคิดเป็น80%ของผู้เรียนทั้งหมด เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านวังหว้า มีทักษะการแก้ไขในเรื่องการแปรรูปและการถนอมอาหาร วิชาการงานอาชีพนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ตลอดจนมีเจตคติต่อการเรียนวิชาการงานอาชีพได้ กับผมขอจบการนำเสนอการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ